พระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้เมตตาเทศสอนหลักธรรมะ แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนชุมชนวัดกำแพง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวข้อธรรม สังคหวัตถุสี่ หลักพุทธธรรมนำไปสู่สันติสุข โดยพระอาจารย์ได้กล่าวว่า การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ราบรื่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้หลักธรรมไว้ที่เรียกว่า สังคหวัตถุสี่ ประกอบด้วย หนึ่ง ทาน คือการให้ การแบ่งปัน สอง ปิยวาจา คือการพูดวาจาที่ไพเราะ สาม อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ และ สี่ สมานัตตตา คือการวางตนให้พอดีในหน้าที่ของตนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำคณะครูและนักเรียน สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้นับเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้เห็นความสำคัญของการสวดมนต์ เพราะถือเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยค่ะ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิแผ่เมตตา พร้อมทั้งได้แนะนำการใช้ห้องน้ำร่วมกันที่ถูกต้องจากทีมวิทยากร ก่อนที่จะให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการค่ะ ด้วยการร่วมกันตอบคำถามเพื่อรับของรางวัลมากมายจากทีมงาน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน แต่แฝงไปด้วยความรู้ที่ทางทีมงานได้จัดอบรมในครั้งนี้ค่ะ